สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิงวิธีการตอกกำไลนะครับ โดยช่างอ้อมนะครับ ช่างเฮ็ดกำไลนะครับ อยู่บ้านหนองคูนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับที่พี่น้องถามเขามาว่าช่างอยู่ไสนะครับ นี่คือบ้านช่างนะครับ อยู่บ้านหนองคูเลยนะครับ พี่น้อง พี่น้องคนใดอยากเข้ามาเบิงงานนะครับ อยากเข้ามาเลือกซื้อหรือว่าอยากเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศการเฮ็ดงานนะครับ เรื่องของกำไลงามๆนะครับจากเนื้ออลูมิเนียมนะครับ พี่น้องสามารถเข้ามาชมได้นะครับ หรือว่าพี่น้องคนใดสนใจไลน์ใดนะครับ สามารถ inbox หรือว่าสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ พี่น้องอ่าสามารถซื้อได้ทั้งในเพจแล้วก็ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาวิธีการตอกลวดลายมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับอ่าขั้นตอนการตอกนะครับเฮาก็จะนำตัวอลูมิเนียมนะครับที่เฮาเหลาเรียบร้อยนะครับเหลานี่ขัดด้วยตะไบนะครับ พี่น้องอ่าตัวนี้คือเป็นอลูมิเนียมที่หล่อมาแบบตันนะครับ แล้วก็มาขัดเกลานะครับ ให้เกิดความเหลี่ยมเรียบแบบนี้นะครับดูนะครับ อันนี้คือดุนเหล็กที่เป็นลายนะครับ ลายจะอยู่ตรงปลายนะครับ แล้วก็ วางลงไปครับ การต่อเนี่ยจะต่อลงไปทีละจุดนะครับ พี่น้อง ที่พี่น้องเห็นไล่เสมอกัน เป๊ะเลยเนี่ยบ่แม่นรอหรือว่าบ่แม่นหลอมออกมาแบบนั้นนะครับ จะต้องมาตอกลาย การวางลายจะ ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะครับ ในการวางมือแล้วก็ น้ำหนักในการตอก สม่ำเสมอกันนะครับ ถ้าตอกบ่สม่ำเสมอกันเนี่ย น้ำหนักบ่บ่ตรงกันนะครับลายจะลึกจะตื้นหรือว่าลายจะคม หรือว่าลายจะเบลอนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่านี่คือน้ำหนักมือเสมอกันนะครับ เนี่ยเป๊ะเลยนะครับ หลังจากตอกแล้วนะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับ จะนำไปตีโค้งงอนะครับ โดยการใส่เขาควายนะครับ มาเป็นแบบนะครับ พี่น้องเนี่ยช่างก็จะทำการวางลงไปแล้วก็ตีโค้งนะครับ ตีโค้งให้มันมีขนาดพอดีกับแขนนะครับ วงแขนที่ได้มาตรฐานนะครับ หลังจากขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ตีโค้งเรียบร้อยนะครับ จะทำการลงสีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาป้ายป้ายป้ายนะครับ ซึ่งเวลาเราป้ายลงไปเนี่ยมันจะมีร่องที่เขาตอกลายลงไปอยู่แล้วนะครับ ตัวสีนี่จะติดจมอยู่กับตัวลวดลายนะครับ เออก็จะเสร็จแล้วออกมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะเพิ่มความมันวาวนะครับ โดยการนำมาขัด อันนี้เขาจะขัดแบบขัดผ้าประสร้างอ้อม
บ่ครับ อยากกระดาษทรายก่อนครับ
ขัดทรายก่อนนะครับ
กระดาษทรายก็
รอบนี้จะเป็นการขัดรอบที่สองนะครับ อันนี้จะเน้นความวาวนะครับ โดยเขาใส่ตัวไข่ปลาวาฬนะครับ ในในส่วนของอ่าผ่าขัดนะครับนะฮะแล้วก็ขัดแล้วมันก็จะวาวนะครับวาว หลังจากที่ขัดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีความมันวาวแบบนี้ครับ ตัวสีนะครับจะไปอยู่ร่องนะครับของตัวลายนะครับ ก็จะเกิดลายสวยงาม สีดำที่อยู่ร่องลึกนะครับ จะฝังอยู่แบบนั้นเลยนะครับ พี่น้อง ฝังลึกแบบนั้นเลยนะครับ พี่น้องก็ต้องห่วงว่ามันจะหลุดหรือว่ามันจะหลอกมานะครับ ส่วนเนื้อกำไลนะครับ นี่คือเป็นเนื้อกำไลโดยตรงนะครับบ่ได้ชุบบ่ได้เคลือบอีหยังทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ไปแล้วสีจะบ่เพี้ยน หรือว่าสีจะบ่เปลี่ยนจากสีนี้นะครับอ้าวคู่นี้ยังว่างครับผู้ใดสนใจก็ทัก inbox หรือว่าคอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมและก็ให้กำลังใจให้กับผู้ผลิตและก็ผู้ขายครับ ขอบคุณครับ